สัจวันเทนะโสติเตโหตุสัพพทาอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา โทวินชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตัมโพวินโยหิเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอาจาปุริสาภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโกสกุณาสสะโตปาปะกะโหตุสุปินังอคันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโกสกุณาสสะโตปาปะกะโหตุสุปินังอคันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโกสกุณาสสะโตปาปะกะโหตุสุปินังอคันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิโสกาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาปิรตาโหตุกาจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปลปัตตาปัจเจกานันจะยังวรังอรหันตานันจะเตเจนะราคะปันธามิสัพพะโสภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเตนะขัตตยัคขภูตานังปะปะคหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตตเวนะขัตตยัคข ปะปะคหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตตเวนะขัตตยัคขภูตานังปะปะคหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตตเว เล่งใส่ฝนฝนหนีก่อนบ่ พร้อมแล้วบ่ อ่ะเตรียมตัวหยาดน้ำทุกคนเด้อ ยะพายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจาพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง อายัญจะโคทักขินาตินาสังฆหิสุปฏิทิตาธิการตังหิตายาสัทธนาโสอุปกปปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานาปูชาจักตาอุลาราภลัญจะภิกขุนังอนุปตินังตุมิหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ
อ่ะเสร็จพิธีศาสนาแล้วครับเนาะ เอาเตรียมรถไว้ส่งพระคุณเจ้าเด้อหัวหน้ายศ ครับ มื่นเดี๋ยวลงครับบ้านครับบ้านผักเขาเยอะไปแล้วครับมื่น ครับ อ่าเตรียมรถไปส่งพระคุณเจ้านะครับเด้อรถเด้อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้าน สอนะคะ วันนี้เราก็มาช่วยงานสีดำนะคะ ที่สรศรีหมู่แปดเรานะคะ มีงานสีดำนะคะ ค่ะ
ครับ
หลังจากเสร็จพิธีนะคะ ฌาปนกิจศพนะคะ เสร็จ ทางเมรุที่วัดป่าห้วยบงนะคะก็มาทำพิธีทาง
ตุ้มตุ้มมาให้เราผูกแขนมาเลย ตุ้มตุ้ม
ศาสนาแล้วก็
เอาผูกแขนมาเลย
ช่วยงานที่บ้านเจ้าภาพนะคะ นี่ก็ ขอแสดงความเสียใจกับเจ้าภาพด้วยนะคะ
มาเข้ามาเข้ามามอนเข้ามาครับ ใครบอกได้พูดไปแรกลูกสีไปนอนน้ำแรงไปแรงเนี่ย ใครใครไม่ได้ลูกสีไปนอนน้ำเข้ามาเด้อ เออ นั่นสิเป็นบอลลีกเด้อไปแรงอ่ะ แว่งแว่งแว่งสิว่าเนี่ย โอ้ลูกแว่งใส่ยายาเผามอนในแรงเลยลูกสีเอ้ย อ่าถูก ไอ้ผู้รับผู้รับผู้ให้ เอาเอา ครับ อ่าสามแปดศูนย์เลขฝาโลง เลขฝาโลงสามแปดศูนย์อายุหกสิบหกปี ครับ แล้วก็เสียชีวิตวันที่สิบหกเนาะ <laughs> ก็ว่าหลายตัวให้เรื่องมาตอนนี้ ออกแน่นอนครับออกแน่นอน <laughs> ออกแน่นอน สามแปดศูนย์บรมเมืองนี่ฝาโลงนะ อายุหกสิบหกปี มาไอ้ตายวันที่สิบหกเนาะ ไปเห็นไปเห็นลูกสี่กันเนี่ยถ้าเดือดตื้นที่มอนเลยขอเรียกคนตะวันเด้อ อ่าลงไปแล้วให้ผู้รักผู้น้อยผู้ให้ ผมเป็นผมเป็นผู้ใหญ่แล้วผมนะ <laughs> ผมเป็นผู้ใหญ่แล้วผมเป็นผมผมเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ <laughs> ว่าว่าเป็นผู้เฒ่า
เป็นผู้ใหญ่ยังไม่ได้เป็นผู้เฒ่ากันละ
เออเร็วๆนี้แหละ
เราไปสี่ห้าปีก็ได้เราเป็นกำนัน ไม่
ผู้ใดกินไข่มงคลถือเลขเด้องวดนี้เด้อ สามแปดศูนย์หกหกหนึ่งหก เลือกเอายี่สิบตัวไหน ที่อบต ท่านพนักอาหาร
ทางนั้นก็ได้แต่ยับไปได้น้อยนะ
เอาไปแก้ม เออ ซื้อมาทันหมดวันนะ
ไปเอง
เปิดบ่ได้